You could touch.
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม Line Ranger Thailand กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเปิด Gacha กันใน part ที่ สี่สิบ กันแล้วเย่โอเคนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปลุ้น Gacha เนี่ยผมก็ขอความกรุณานะครับ ช่วยดูคลิปนี้กันก่อนเลยอ่าดีนะครับผมสงสัยโดนไล่มาจากคลิปเปิด Gacha แน่เลยนะฮะเนี่ยโอเคนะฮะซึ่งคลิปนี้ผมก็จะบอกว่าให้เปิดอ่านใต้คลิปนิดนึงนะครับผมก็จะมีอยู่ สาม อย่างตรงนี้นะครับ ก็กดแสดงเพิ่มเติมไปนะครับ กดตรงนี้นะครับปั๊บ แล้วก็ดูด้านล่างนิดนึงนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมซึ่งก็จะมีการบอก ไอ ดี นะครับว่า ไอ ดี ของผมเนี่ย ไอ ดี อะไร ไอ ดี ของเพื่อนอะไร ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการรวม ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ไลน์ของแต่ละคนนะครับ ก็กดคลิกเข้ามาเลยฮะนี่นะครับผมคลิกเข้ามาแล้วหน้าต่างมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีการอธิบายอะไรต่างๆนานานะครับ ว่าไฟล์ไฟล์นี้คืออะไรนะครับผมก็จะมี ไอ ดี ของแต่ละท่านเลยนะครับ เรียงเยอะมากนะครับเป็นร้อยสองร้อยนะครับคนนี่ฮะก็เป็น ไอ ดี สำหรับคนเพื่อนน้อยหรืออยากมีเพื่อนเยอะๆอยากมีขนนกหรืออยากมีหัวใจเยอะๆก็สามารถเข้าที่ไฟล์ใต้คลิปนะครับแล้วก็มาดูได้นะครับผมส่วน ไอ ดี ใครที่ยังไม่มีก็เม้นไว้นะครับเม้นไว้ใต้ล่างเลยว่า ไอ ดี ผม ไอ ดี นี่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 ก็เม้นทิ้งไว้นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาเสริมให้อีกทีหนึ่งนะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นกลุ่มของ Line Ranger Thailand นะครับผม อ่า โอเค อันนี้ผมก็บอกหมดแล้ว งั้นก็ไปดูคลิปเปิด Gacha กันได้เลย โอเคนะครับ เมื่อดูเสร็จแล้วแล้วเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ไปลุ้น Gacha กันได้เลยดีกว่า โอเค เอานะครับ วันนี้ผมก็มาลุ้น Gacha เหมือนเคยนะครับผม PLATINUM นะครับห้าบวกหนึ่งตัวนะครับผม โอเคนะครับ ในการเปิดก็จะใช้ Ruby หนึ่งร้อยห้าสิบ เม็ดนะครับสำหรับคนที่สงสัยนะครับ พี่ได้เพชรมายังไงนะครับ ก็คือ หนึ่ง พี วี พี นะครับ สอง เก็บเวลนะครับ สาม เก็บตัว Ranger นะครับ ให้กลายเป็น Master นะครับ ก็จะได้ตัวละห้าเม็ดนะครับผมก็เก็บอยู่ สาม อย่างประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากให้ผมทำคลิปเร็วๆ หรืออะไรยังไงก็มาเป็นสปอนเซอร์ให้ผมได้นะครับ โดยการบอกรหัสบัตรวันทูคอมานะครับ เพื่อที่จะได้เอาเงินเนี่ยไปเติม Ruby นะครับผมแล้วมาเปิดให้รหัสตัวเองนะฮะอะไรประมาณนั้น หรือว่าใครไว้ใจผมนะครับอยากให้ผมเปิด ไอ ดี ให้นะครับก็เก็บเพชรให้ครบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับแล้วก็ทักเฟซหลักผมมานะครับดูดีๆเช็คดีๆนะครับเฟซหลักผมเนี่ยนะครับเฟซผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมชื่อก็จะเป็นณัฐกรเหมาคมนะครับชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็เช็คให้เรียบร้อยนะครับว่าเป็นตัวจริงหรือไม่นะครับคงไม่มีใครปลอมเฟซกูอยู่แล้วละมั้ง <laughs> จริงๆเลยเชียวนะฮะถ้าใครไว้ใจก็มาให้ผมเปิดได้นะครับใครที่อยากได้ห้าดาวนะครับก็ฝากให้ผมเปิดได้นะครับผมผมก็จะได้มีคลิปมาลงแล้วคุณก็จะได้ตัวห้าดาวกลับไปอย่างอิ่มเอมใจด้วยนะครับผมก็ประมาณนั้นมาครับก็มาเปิดกันเลยนะครับบ่นไปพอสมควรละโอเคไปหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะฮะชึบขอให้ได้ห้าดาวแล้วกันนะครับถ้าพูดอย่างนี้แม่งต้องได้ตัวดีๆแน่นอนนะครับเปิดไปก็ขอให้มันค้างสักนิดนึงแล้วกันนะโอเคอือมึงไม่ต้องอ่ะกูกดข้าม <laughs> ห้าดาวแบบสมพรปากจริงๆเลยเว้ยเฮ้ยอ่าสามดาวขอสามดาว เฮ้ยจึ๊บปุ๊บหกโอ้โหตัวเดิมอีกแล้ว อะไรของมึงเนี่ยทำไมไม่ได้ตัวเดิมติดงี้วะเนี่ยลีอาหนึ่งสองสาม บับก็ให้เบอร์นาร์ดกูมีมาเตอร์แล้วไม่ต้องเอามาให้กูแล้ว โอ้โห ห้าตัวสามดาวติดนะครับเออถุยไม่ใช่ดิ สามตัวห้าดาวติดเออต้องพูดอย่างนี้สิต่อไปครับ โอ้โหทันเดอร์กูมีมาเตอร์อีกแล้วกูมีมาเตอร์ไปแล้ว อีกสองตัวครับเนี่ยนะฮะถ้าใครอยากจะได้ห้าดาวแบบผมก็ฝากไอดีไว้ให้ผมเปิดได้นะครับผมโอเคครับต่อไปครับ หก เสือกได้ห้าอะไรของมึงวะ ต่อไปครับผมเฮ้ยหกดาวโอ้โหทำไมมันได้ตัวซ้ำวะ